สวัสดีผู้ชมและ FC ทุกท่านครับ วันนี้จะพาไป test กล้องอินฟราเรดซุปเปอร์อินฟราเรด เป็นกล้องที่ใช้งานในเวลากลางคืน เราสามารถส่องไปในความมืดสนิท 100%ก็จะมองเห็นเป็นภาพ แบบที่ ท่านชมบนหน้าจอในขณะนี้ครับ นี่คือการใช้กล้องซุปเปอร์อินฟราเรดส่องไปบนต้นไม้พบนกกระยางกำลังหลับนอนในเวลา 2 ทุ่มครับ เราจะส่องไปรวมๆนะครับ บรรยากาศระยะไกลประมาณ 20 เมตรครับ นับจำนวนนกได้อยู่ที่ 8 ตัวขณะนี้ครับ อยู่บนต้นไม้ท่ามกลางความมืดสนิท ในเวลา 2 ทุ่ม 10 นาทีครับ นกอยู่ตรงกลางจอเห็นชัดเจนครับ 3 ตัวแล้วก็อยู่ซ้ายขวาหน้าหลังข้างบนข้างล่างครับ นับได้ 8 ตัวขณะนี้ ตรงมุมนี้เราย้ายมาอีกมุมหนึ่งด้านข้างของต้นไม้ในบริเวณใกล้เคียงกันนั่นแหละครับ กล้องตั้งอยู่ด้านหลังของต้นไม้ ในระยะ 20 กว่าเมตรครับ ขณะที่เราถ่ายทำอยู่เป็น ช่วงฤดูฝนขณะนี้ลมพัดมาเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เราจะเห็นด้านหลังของนกตัวที่หนึ่งจะมีนกตัวที่สองที่สามอยู่ ซึ่ง ต้นไม้ตรงนี้จะเป็นที่หลับนอนของนกในเวลาค่ำคืนครับ ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เป็นบรรยากาศฝนตั้งเค้ากำลังจะตกครับ มีฟ้าแลบแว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 บ เราจะซูมกล้องไปซ้าย ซ้ายขวาครับ เพื่อให้ดูบรรยากาศรอบๆ ต้นไม้หลายๆ ต้นอยู่ติดๆกัน ก็จะมีนกอยู่หลายๆตัว เสียงกบเขียดก็ร้องตามธรรมชาติครับ ด้านบนต้นไม้ก็จะมีนก ที่กำลัง จับกิ่งไม้อย่างแน่นหนาอยู่ในขณะนี้ครับ เป็นบรรยากาศ มืดสนิท ลม ฝนตั้งเค้ามาอย่างแรงนะครับ ลมมาอย่างแรงครับ สังเกตที่ ต้นไม้จะมีลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ต้นไม้โอนเอ็นนกก็จับกิ่งไม้อยู่อย่างแน่นหนาครับ ไม่มีตัวไหนหล่นครับ ลมพัดแรงขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับ เม็ดฝนลง โปรยปลายลงมาครับทีมงานเราก็ต้อง เก็บกล้องสักพักหนึ่งเพื่อที่จะ หาร่มมากางในการถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชม นกไม่หนีเราก็ไม่หนีเช่นกันครับทีมงานลุงทวนอิเล็กทรอนิกส์เป็นทีมงานที่ เอากล้อง อินฟราเรดที่ modify เสร็จแล้วเป็นของลูกค้าทั้งหมดครับวันนี้มาอยู่6ตัวครับ เราตั้งกล้องเอาไว้ ส่องไปขึ้น บนต้นไม้ครับส่องไปบนต้นไม้เราก็จะ พบเห็นนก ที่หลับนอนตามธรรมชาติ เราไม่ได้ใช้ไฟฉายส่องครับเราใช้กล้องอินฟราเรดอย่างเดียวครับ ขณะนี้เป็นบรรยากาศที่ลมพัด กรรโชกแรงอยู่ครับ เราจะส่องไปรอบๆบริเวณต้นไม้ ซึ่งนก กระจัดกระจายกันอยู่ตอนนี้ครับ สองตัวนี้ยังเกาะแน่นอยู่ครับยังไม่ย้ายไปไหนบางตัวก็โดนลมพัดตกลงไปข้างล่าง ซึ่ง นกก็ไม่ได้หนีไปไหนมองไม่เห็นอะไรเลยครับบริเวณนี้นกจะมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าความมืดสนิท 100% ครับ ฝนเริ่มลงเม็ดประปรายครับ กล้องอินฟราเรดสามารถมองเห็นนกได้ชัดเจนสังเกตที่แสงตาสะท้อนครับนกสองตัวที่อยู่ตรงกลางจอนะครับและก็อยู่ตรง ขวามือด้านล่างก็จะมีนกอีกตัวหนึ่งนะครับแสงตาสะท้อนชัดเจนครับ กล้องอินฟราเรดสามารถมองเห็นนกได้อย่างชัดเจนในเวลาค่ำคืน ด้านบนก็มีอีกตัวหนึ่งด้านล่างก็มีอีกตัวหนึ่งครับ บริเวณนี้ที่เรา นับจำนวนได้อยู่เกือบ20ตัวครับนกที่มาหลับนอนอยู่บริเวณต้นไม้ตรงนี้ครับ ขณะนี้ ลมพายุพัด แรงขึ้น สลับกับ เม็ดฝนลงมาประปรายครับซึ่งเป็นฤดูฝน เป็นเดือนสิงหาคม และก็ผ่านไปได้สักพักหนึ่งครับ ฝนไม่ได้หนักครับวันนี้ นกบางตัวก็หนาว เปียกปอนอยู่บนต้นไม้ครับ หลังจากฝนหยุดครับ ฝนไม่หนักครับวันนี้ แต่ว่าลมค่อนข้างแรง บรรยากาศก็เริ่ม กลับเข้ามาเหมือนเดิมครับ เมื่อลมหยุด นับนกบริเวณตรงจุดเดิมก็ไม่ครบครับ เพราะบางตัวก็หนีขึ้นไปอยู่บนยอดไม้ครับ บางตัวก็ตกลงไปพื้นข้างล่าง ซึ่งมีแหล่งน้ำอยู่ด้านล่าง นี่คือกล้องซูเปอร์อินฟราเรดซึ่งทีมงานลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์เราได้ modify เสร็จแล้วเราก็มา test ก่อนส่งลูกค้าครับ ภาพจะคมชัดแบบนี้ทุกตัวครับ กล้องซูเปอร์อินฟราเรดสนใจติดต่อลุงโทนอิเล็กทรอนิกส์ 0813119354 ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณครับ สวัสดีครับ